ถาม เขาสูญเสียความทรงจำเมื่อห้าปีที่ผ่านมาไปแล้วนะสิครับ ตอนนี้เขาจำเหตุการณ์ได้ถึงเพียงแค่เมื่อห้าปีที่แล้วเท่านั้นครับนายแพทย์กล่าว มีวิธีรักษาไหมครับ ที่ปรึกษาถาม คงต้องค่อยเป็นค่อยไปครับ เดี๋ยวความทรงจำของเขาก็จะค่อยๆกลับมาเอง ที่ปรึกษาจึงบอกอาการป่วยของอมรินทร์ให้ผกาฤกษ์รับทราบไว้ ซึ่งเธอก็เข้าใจ แต่ทว่าซินดี้แฟนเก่าของอมรินทร์ได้ขอพักที่บ้านของเธอด้วย และวันถัดมาผกาฤกษ์และซินดี้ก็ไปรับอมรินทร์กลับบ้านด้วยกัน อมรินทร์เข้าไปกอดซินดี้อย่างคิดถึง ทำให้ในตอนนี้ผกาฤกษ์เหมือนคนแปลกหน้าในสายตาของอมรินทร์เมื่อมาถึงบ้านของพ่อเขา อมรินทร์ก็แปลกใจเพราะเขาจำได้ว่าเขาพักที่รีสอร์ทส่วนตัว แต่ที่ปรึกษาก็ได้อธิบายให้อมรินทร์ฟังถึงเรื่องที่พ่อของเขาตายและมอบมรดกยกบ้านหลังนี้ให้ ข่าวการเสียชีวิตของพ่อทำให้อมรินทร์รู้สึกเศร้ามาก ในตอนนี้อมรินทร์รู้สึกไม่สะดวกใจ จึงขอนอนแยกห้องกับผกาฤกษ์ทำให้ตอนนี้ผกาฤกษ์รู้สึกน้อยใจอย่างมาก เพราะเขาให้ความสำคัญกับซินดี้และสวีทกับซินดี้โดยที่ไม่เกรงใจเธอเลยสักนิด ผกาฤกษ์รู้สึกเจ็บปวดที่เห็นภาพนั้น แต่เธอก็มุ่งแต่ทำงานเพียงอย่างเดียว เธอเลยกลายเป็นคนเย็นชา และคิดแต่เพียงว่าทำไปเพื่อตอบแทนบุญคุณที่อมรินทร์ช่วยชีวิตของเธอไว้ และถ้าเขาแข็งแรงเมื่อไหร่ ก็จะขอหย่าขาดจากเขาและไปจากที่นี่ทันที เพราะความเป็นจริงแล้ว เขากับเธอก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันเลย ระหว่างที่ระหว่างที่อมรินทร์อยู่ที่บ้าน ซินดี้ก็ใส่ไข่ใส่สีเล่าเรื่องของพานุมาตรว่า เธอเคยเป็นแม่เลี้ยงของอมรินทร์มาก่อน แต่ที่ต้องแต่งงานกับอมรินทร์เพราะต้องการทำตามพินัยกรรม เพื่อที่จะได้มรดกของพ่อ ทำให้อมรินทร์รู้สึกอคติต่อเธอเป็นอย่างมาก เมื่อผกาฤกษ์กลับมาถึงบ้านด้วยความเหนื่อยล้า เธอตั้งใจว่าจะรีบอาบน้ำและไปนอนพักผ่อนแต่แล้ว ผมไม่อยากรู้ว่าคุณเป็นแม่เลี้ยงของผมมาก่อน และยอมเป็นภรรยาผมก็เพื่อต้องการสมบัติ อมรินทร์มาดักรอถาม ใครบอกคุณงั้นหรอคะ ผกาฤกษ์พูดอย่างเหนื่อยล้า มันเป็นความจริง แล้วทำไมต้องถามว่าใครบอกด้วยล่ะครับ อมรินทร์กล่าว ผกาฤกษ์ถอนหายใจ เธอเหนื่อยจนไม่มีแรงจะเถียงเขาอีกแล้ว ก็เลยว่า ตอนนี้ฉันเหนื่อยมากเลยค่ะ ไว้ค่อยคุยกันพรุ่งนี้เช้านะคะ แต่ถ้าคุณจะหย่าก็ค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้ฉันขอตัวก่อน ผกาฤกษ์ไม่รอคำตอบรีบเดินหนีเข้าไปในห้องนอนทันที ในขณะที่อมรินทร์รู้สึกแปลกใจกับตัวเองว่าด้วยผิวเผิน เขารู้สึกรังเกียจพนุมาตร แต่พอได้ยินว่าเธอจะคุยเรื่องหย่า ทำไมเขาถึงรู้สึกเศร้าแบบนี้ นี่มันหมายความว่าอย่างไรกันแน่ ตอนที่ยี่สิบหกเข้าใจผิดอมรินทร์อยู่บ้านรู้สึกเบื่อๆเลยอยากลองไปสำรวจในห้องทำงานของพ่อเผื่อเขาจะฟื้นความทรงจำได้บ้างเขาเลยลองไปค้นที่ลิ้นชักจนกระทั่งเห็นซองขาวพอลองเปิดซองกลับเห็นปึกรูปคู่ระหว่างพานุมาตรกับพงศักดิ์ นี่หมายความว่ายังไงกันเนี่ยพวกเขาเป็นแฟนกันมาก่อนหรือว่าคบชู้กันแน่นะ สักพักก็มีเสียงเคาะประตูซินดี้เองค่ะไปทานอาหารเที่ยงกันเถอะนะคะ ครับซินดี้เดี๋ยวผมออกไปเดี๋ยวนี้ละครับอมรินทร์ทำได้แต่เก็บความสงสัยไว้ในใจ พอเวลาสามทุ่มซินดี้ง่วงนอนมากเลยเข้าไปนอนก่อนอมรินทร์รู้สึกนอนไม่หลับเลยไปเดินเล่นที่สวนหลังบ้านเพราะอยากคิดอะไรคนเดียวเงียบๆแต่แล้วสักพักเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้ากำลังเดินมาที่สวนหลังบ้านเหมือนกันเขาจึงหลบด้านหลังต้นไม้ใหญ่เพื่อดูว่าใครเป็นโจรผู้ร้าย แต่พอมองไปแล้วเห็นเป็นพานุมาตรภรรยาของตัวเองซึ่งตอนนี้เธอกำลังโทรไปหาใครสักคน สวัสดี สวัสดีค่ะคุณพงศักดิ์มาถึงที่บ้านแล้วค่ะตอนนี้คุยได้สะดวกแล้วคุณมีอะไรหรือเปล่าคะผกายฤกษ์กล่าว อ๋อคือว่าตอนนี้พันพรท้องได้หกเดือนแล้วครับผมอยากให้คุณไปช่วยเลือกเสื้อผ้าและอาหารบำรุงครรภ์ที่ห้างสรรพสินค้าให้หน่อยเจอกันที่ห้างสิบโมงเช้าพรุ่งนี้ได้ไหมครับพงศักดิ์บอกธุระ ได้ค่ะพรุ่งนี้เป็นวันหยุดพอดีเลยฉันอาจจะไม่ค่อยสันทัดนักแต่มีคนรู้จักน่าจะแนะนำได้ให้ไปเจอกันที่ห้างสิบโมงเลยใช่ไหมคะใช่ครับขอบคุณมากจริงๆมันเป็นท้องแรกผมเลยห่วงเป็นพิเศษครับ แล้วค่อยเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ พออมรินทร์รู้ว่าพานุมาตรคุยกับพงศักดิ์คนรักเก่าเขาถึงกับโกรธมากไม่อาจทนฟังได้อีกต่อไปเขาเลยขึ้นไปนอนที่ห้องทันที ในขณะที่ผกายฤกษ์ก็รีบโทรไปบอกน้องสาวที่เพิ่งคลอดไม่นานให้มาเจอกันที่ห้างตอนสิบโมงด้วยเหมือนกันเพราะอยากให้ราชนิกรช่วยพาพันพรเลือกเสื้อผ้าและแนะนำของบำรุงให้ อีกทั้งน้องสาวเป็นพยาบาลยังไงก็ต้องชำนาญในการเลือกอาหารบำรุงได้ดีกว่าอยู่แล้ว วันถัดมาเหตุการณ์ในบ้านอมรินทร์ยังคงสงบแต่เข้าสู่บรรยากาศเดิมอีกแล้วพอทั้งผกายฤกษ์กับอมรินทร์อยู่แบบต่างคนต่างอยู่ไม่สนใจกันผกายฤกษ์รีบไปพบพงศักดิ์ที่ห้างตามเวลานัดหมายโดยแนะนำนารันทาภรรยาคุณหมอชัยทศให้พันพรและคุณพงศักดิ์รู้จัก ในตอนนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยให้คนอื่นรู้ว่าที่แท้นารันทาคือราชินีกรน้องสาวของผกายฤกษ์เอง ผกายฤกษ์กับพงศักดิ์ไม่สันทัดในการเลือกซื้อของเลยพากันมานั่งรอที่ร้านอาหารในห้างเพื่อคุยกันเรื่องสัพเพเหระในขณะที่นารันทาได้พาพันพรไปเลือกซื้อของแต่ที่ผู้หญิงทั้งสองคนดูจะขัดใจก็ตรงที่พงศักดิ์ได้ให้บริการติดตามหญิงสาวทั้งคู่ด้วยเพื่อความปลอดภัยแม้ว่าพันพรจะพยายามห้ามปรามแล้วแต่พงศักดิ์ก็ไม่ยอมเพราะเป็นห่วงภรรยามาก ผกายฤกษ์กับพงศักดิ์คุยกันถึงเรื่องราวของพานุวัฒน์พ่อค้ายาเสพติดที่เพิ่งโดนจับไปและถูกตัดสินให้ประหารชีวิตและคุยถึงเรื่องนางแบบสายชนแฟนคุณอำนาจที่เพิ่งคลอดลูกชายไปแล้วจะเข้าพิธีแต่งงานกันในอีกไม่ช้าเนื่องจากสายชนไม่อยากแต่งงานตอนท้องโตมันทำให้เธอดูไม่สวยในเวลาสวมชุดแต่งงานพอคุยกันไปได้อีกสักพักก็มีเสียงทักของผู้ชายดังขึ้น ไม่อยากรู้ว่าภรรยาของผมจะต้องแอบมาทานข้าวกับผู้ชายอื่นถึงที่นี่เลยนะครับอมรินทร์กล่าวอย่างโกรธ ทั้งคู่หันไปตามเสียงทักนั้นก็เห็นอมรินทร์มากับซินดี้ พงศักดิ์รู้สึกแปลกใจที่เห็นเพื่อนตัวเองผิดปกติไปเลยคิดในใจว่าทำไมนายจำไม่ได้ว่าฉันแต่งงานมีลูกแล้วและทำไมนายพูดอะไรแปลกๆแบบนั้นแต่ก็พูดในเชิงสุภาพว่า มันไม่ใช่อย่างนั้นนะนายกำลังเข้าใจผิด พอพูดจบก็ต้องตกใจที่ผกายฤกษ์มาจับมือเชิงห้ามปรามให้พูดต่อ ผกายฤกษ์หันมายิ้มให้อมรินทร์กับซินดี้และพูดว่า คุณจะมาร่วมวงไหมล่ะคะพวกเรากำลังคุยสนุกกันพอดี ผมไม่ขัดจังหวะคุณหรอกครับเชิญตามสบายก็แล้วกัน อมรินทร์โกรธจนหน้าแดงแทนที่จะพาซินดี้ไปเลือกซื้อของต่อแต่กลับขอตัวกลับบ้านเลยอ้างว่าเริ่มปวดหัวไม่สบายซินดี้เลยยอมตามใจเขา พ่อนันทาพาพันพรเลือกซื้อของเสร็จก็มาพบพงศักดิ์และผกายฤกษ์ที่ร้านอาหารแต่ แต่พ่อพงศักดิ์ยังสงสัยเรื่องอมรินทร์เลยรีบถามผกายฤกษ์ทันที อมรินทร์เขาเป็นอะไรไปหรือเปล่าครับทำไมถึงดูแปลกๆไปและอีกอย่างอมรินทร์เขาเลิกกับซินดี้ไปตั้งแต่เมื่อห้าปีที่แล้วเหตุเพราะซินดี้นอกใจไปคบชายอื่นลับหลังทำไมเขาถึงกลับมาควงกันอีกล่ะครับ เมื่อตอนที่พวกเรากระโดดหน้าผาเพื่อหนีตายศีรษะของอมรินทร์กระแทกก้อนหินค่ะมีผลทำให้เขาสูญเสียความทรงจำในห้าปีที่ผ่านมาทำให้ความจำของเขาหยุดถึงแค่เมื่อห้าปีที่แล้ว ผกายฤกษ์เล่าอย่างนั้นก็แย่สิครับตอนนี้เขาก็จำคุณไม่ได้เสียด้วยอีกอย่างจากที่ดูสีหน้าของเขาเขาต้องเข้าใจผิดเรื่องระหว่างเราเป็นแน่พงศักดิ์เริ่มกังวล ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะคุณพงศักดิ์ยังไงฉันกับอมรินทร์ก็ต้องแยกกันอยู่ดีในเมื่อพี่มาตายไปแล้วการสมรสก็ถือเป็นโมฆะอยู่แล้วฉันสามารถไปจากเขาเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วคุณไม่ห่วงอมรินทร์บ้างหรอครับหากเขาจำได้เมื่อไหร่และต้องเสียคุณไปเขาต้องปวดใจมากเป็นแน่ เท่าที่ดูอาจจะไม่มีวันนั้นก็ได้นะคะเอาละค่ะคุณไม่ต้องห่วงฉันค่ะฝากดูแลพันพรให้ดีด้วยลาเลยนะคะ ราชนีกรในคาบนารันทาเห็นพี่สาวผิดใจกับอมรินทร์ก็รู้สึกเป็นห่วง พี่ พี่ไม่เห็นใจพี่อมรินทร์เขาหรอคะ ที่เขาเป็นอย่างนี้ก็เพราะเขาป่วยจำไม่ได้จริงๆ เขาไม่ได้มีเจตนาลืมพี่และนอกใจพี่เลยนะคะ รัชนีกรกล่าว พี่จะทำอะไรได้ล่ะรัฐ ในเมื่อตอนนี้เขาจำพี่ไม่ได้ และเขาก็เกลียดพี่มากด้วย ดีไม่ดี เขาอาจจะจำพี่ไม่ได้ตลอดชีวิตของเขาเลยก็ได้ พี่จำเป็นต้องอยู่แบบทรมานอย่างนี้ต่อไปด้วยหรอ ผกายฤกษ์กล่าว งั้นก็แล้วแต่พี่ตัดสินใจเถอะค่ะ ว่าแต่พี่ลาออกจากการเป็นตำรวจแล้วก็เท่ากับว่าพี่ตกงานแล้วไม่ใช่หรอคะ ไม่ยากหรอกรัฐ เดี๋ยวพี่อาจจะสมัครเป็นบอดี้การ์ดก็ได้ ไม่ต้องกังวลแทนพี่หรอก ดูแลหลานของพี่ให้ดีก็แล้วกัน แหมพี่ก็ห่วงแต่หลานสาวคนเดียว น้องนุ่งเนี่ยไม่ห่วงเลยนะ ก็ต้องห่วงสิ แต่เห็นคุณหมอและพ่อของนารันทาดูแลรัฐดีสักขนาดนี้ มันก็หายห่วงแล้วล่ะ จะว่าไป รัฐต้องรีบกลับแล้วค่ะ วันนี้พ่อของนารันทามาเยี่ยมหลาน งานรีบไปเถอะ เดี๋ยวพี่ก็กลับแล้วล่ะ ตอนที่ยี่สิบเจ็ด นอกใจ อมรินทร์ฝันถึงเหตุการณ์ที่ซินดี้นอกใจเขาจนกระทั่งเขาต้องเป็นฝ่ายบอกเลิกเธอไป เมื่อเขาตื่นขึ้นมาก็รู้สึกสงสัยว่าเหตุใดซินดี้ถึงกลับมาหาเขาอีก ดังนั้นเขาจึงแกล้งทำเป็นจำเรื่องนี้ไม่ได้ไปก่อน สวัสดีครับ มีอะไรหรือเปล่าครับคุณอมรินทร์ พลที่ปรึกษาคนสนิทรับโทรศัพท์อย่างแปลกใจ ตอนนี้คุณอยู่กับมาศหรือเปล่าครับ ผมไม่อยากให้เธอได้ยิน อมรินทร์กล่าว อ๋อ คุณมาศไม่อยู่ครับ เธอออกไปพบลูกค้าที่ท่าเรือแล้วครับ ผมจำได้แล้วว่าผมได้เลิกซินดี้ไปแล้ว แต่ผมแปลกใจว่าทำไมเธอถึงกลับมาหาผม ผมจึงอยากให้คุณช่วยไปสืบเรื่องนี้ให้หน่อยครับ ได้ครับ เดี๋ยวผมจะสืบให้ งั้นคืนนี้ผมจะไปพบคุณนะครับ ว่าแต่ความทรงจำของคุณฟื้นกลับมาทั้งหมดแล้วใช่ไหมครับ พลถามอย่างมีความหวัง ยังเลยครับ มันค่อยๆแวบกลับมาทีละนิด เออ แล้วมาดเขาไปพบใครใช่คุณพงศักดิ์ไหมครับ อมรินทร์ถามอย่างกังวล ไม่ใช่ครับ ครั้งนี้เป็นคุณอำนาจกับสายชน ติดต่อกันเรื่องขนส่งรังนกไปฮ่องกงครับ งั้นก็แล้วไป อมรินทร์เผลอหลุดปาก อะไรนะครับ พลสงสัยเพราะได้ยินไม่ถนัด อ๋อ ผมพูดผิดครับ งั้นแค่นี้ก่อนนะครับ ซินดี้มาพาอมรินทร์ไปทานข้าว เมื่อทานเสร็จเธอก็เกริ่นทันที ซินดี้เห็นคุณก็แข็งแรงขึ้นแล้วนะคะ คุณยอมไว้ใจให้คุณมาดูแลธุรกิจคุณได้ยังไงกัน ซินดี้ว่าควรรีบกลับไปดูธุรกิจของคุณจะดีกว่า เดี๋ยวซินดี้ไปช่วยก็ได้นะคะ ซินดี้เสนอ ไม่อยากรู้ว่าซินดี้ห่วงธุรกิจของผมด้วย พวกเราสวีทกันที่บ้านไม่ดีกว่าหรอครับ อมรินทร์กล่าว เออไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ซินดี้ก็อยากอยู่กับคุณ แต่ซินดี้เป็นห่วงคุณต่างหาก คุณก็รู้มาดเขาเคยเป็นแม่เลี้ยงคุณมาก่อน ยอมทำทุกอย่างเพื่อต้องการสมบัติ ถึงขั้นยอมแต่งงานกับลูกเลี้ยงของตัวเองโดยที่ไม่ห่วงข้อติฉินนินทาเลยนะคะ เอาเถอะ เรื่องนี้ค่อยว่ากันใหม่ พวกเราไปว่ายน้ำกันเล่นดีไหม ไหนๆก็ว่างแล้ว อมรินทร์รีบตัดบท ค่ะก็ดีค่ะ ซินดี้ยิ้มเจือนๆ พอพอเวลาทุ่มหนึ่งพลที่ปรึกษาคนสนิทก็มาพบอมรินทร์ที่บ้าน ทั้งสองคุยกันที่ห้องทำงานส่วนตัวของพ่อเขา ผมสืบมาได้แล้วครับว่าซินดี้เป็นภรรยาของนายมาร์คบริษัทค้าถุงพลาสติก แต่บังเอิญว่านายมาร์คมีหนี้สินจำนวนมาก นายมาร์คจึงรับจ้างขโมยข้อมูลของบริษัทพวกเราไปให้บริษัทเดินเรือที่ฟิลิปปินส์ ในตอนแรกเขาให้ซินดี้มาทักทายคุณเพื่อดูลาดเลาไปก่อน แต่พอเธอได้ยินข่าวว่าคุณป่วย เธอก็เลยมุ่งตรงไปที่โรงพยาบาลเลยครับ และเพราะความทรงจำของคุณเสื่อม เธอเลยใช้โอกาสนี้ใกล้ชิดคุณ และดีไม่ดี อาจจะไปทำงานกับคุณจนสามารถแอบขโมยข้อมูลลับของบริษัทได้ครับนายพลเล่า ไม่คิดว่าซินดี้จะรักมาร์คมากขนาดนี้ ถึงขั้นมาทำร้ายผมอีกครั้ง อมรินทร์กล่าว ทั้งคู่เดินลงไปข้างล่าง เพื่อไปห้องรับแขก ซินดี้ยกน้ำส้มให้อมรินทร์ ขอบคุณครับซินดี้ ผมไม่หิว อ่ะ นายพล นายดื่มซะ เมื่อกี้ผมก็ลืมยกน้ำให้คุณ คิดว่าตอนนี้คอคุณแห้ง ดื่มได้เลยนะครับ อมรินทร์ยื่นน้ำส้มให้นายพลดื่ม เดี๋ยวค่ะ ซินดี้ห้ามไม่ทัน เพราะพลได้ดื่มน้ำส้มจนหมดแก้วแล้ว ผมมีเรื่องจะคุยกับซินดี้ครับ อมรินทร์หันมาคุยกับซินดี้ มีอะไรหรือเปล่าคะ ซินดี้ถาม คุณ คุณกลับไปหานายมาร์คเถอะซินดี้ คุณไม่รู้สึกผิดบ้างเลยเหรอ คุณเคยนอกใจผมไปแล้ว ยังจะมาขโมยข้อมูลลับของบริษัทผมไปให้นายมาร์คนั่นอีก คุณรู้แล้วเหรอคะ ซินดี้ขอโทษค่ะ เออ ซินดี้ คุณออกไปได้แล้วครับ ก่อนที่ผมจะหมดความอดทน ซินดี้จึงร้องไห้ แล้วรีบวิ่งออกไปนอกบ้านทันที เพื่อขับรถกลับไปหาสามี แต่เหตุการณ์มันยังไม่จบเพียงเท่านั้น อยู่ดีๆพลก็มีอาการแปลกไป เขาเดินเข้ามาหาอมรินทร์และจะเข้ามาลวนลามเขา คุณเป็นบ้าอะไรคุณพล มีสติหน่อยสิครับ อมรินทร์ตกใจ พลเริ่มรุกหนักจนอมรินทร์ทนไม่ไหว ใช้สันมือสับไปที่ต้นคอของพล ทำให้พลถึงกลับสลบ แต่สภาพทั้งคู่ในตอนนี้ อมรินทร์ยืนกอดร่างสลบสลายของนายพล มองจากภายนอกเหมือนคู่รักกำลังกอดกัน ผกาฤกษ์พร้อมบอดี้การ์ดยืนอึ้งตะลึงงานกับภาพที่เห็น ทั้งสามคนยืนยิ้มยิ้ม บอดี้การ์ดพูดพึมพำว่า เดี๋ยวนี้คุณอมรินทร์เปลี่ยนแนวแล้วหรือนี่ เมื่ออมรินทร์มองมาเห็นผกายฤกษ์พร้อมกับบอดี้การ์ดอีกสองคนก็ตกใจ รีบพูดแก้ตัวทันที นี่พวกคุณมาช่วยผมหน่อย คุณพลเขาโดนซินดี้วางยาปลุกอารมณ์ ผมก็เลยทำให้เขาสลบไป มาช่วยผมยกตัวเขาไปหน่อยสิ บอดี้การ์ดสองคนจึงช่วยกันพาร่างของคุณพลไปนอนที่โซฟาเพื่อดูอาการ พวกคุณพาเขากลับบ้านไปก่อนนะครับ อมรินทร์ออกคำสั่ง ครับเจ้านาย บอดี้การ์ดรับคำ ผกาฤกษ์กำลังจะขึ้นไปข้างบนเพื่อรีบอาบน้ำนอน แต่แล้วก็โดนดักหน้าเสียก่อน มีอะไรไม่ทราบคะ ผกาฤกษ์แปลกใจ ผมมีเรื่องจะคุยกับคุณ ตามผมไปที่ห้องทำงานของพ่อเดี๋ยวนี้ อมรินทร์ออกคำสั่ง ผกาฤกษ์ถอนหายใจแล้วเดินตามไป ทั้งคู่นั่งบนโซฟาภายในห้องทำงานของไมเคิล มีอะไรก็ว่ามาสิคะ ผกาฤกษ์รีบถาม วันพรุ่งนี้ผมจะไปทำงานที่บริษัทเดินเรือแล้ว คุณสามารถหยุดพักอยู่ที่บ้านได้แล้วนะครับ อมรินทร์กล่าว งั้นก็ได้ค่ะ คุณพลรู้ความเป็นไปทุกอย่างของบริษัทดีอยู่แล้ว มีอะไรคุณก็ถามเขาได้เลย คุณมีเรื่องเท่านี้ใช่ไหมคะ ฉันจะไปทำธุระส่วนตัว ผกาฤกษ์ลุกขึ้นยืนกำลังจะเดินออกไปจากห้อง ผมมีอีกเรื่องที่ต้องบอกคุณ ตอนนี้คุณเป็นภรรยาของผมอยู่ ดังนั้นคุณไม่ควรยุ่งกับชายอื่น เช่นคุณพงศักดิ์แฟนเก่าของคุณ อมรินทร์กล่าว รับทราบค่ะ ฉันรู้สึกเพลีย ขอตัวนะคะ ผกาฤกษ์คร้านจะเถียงหรือแก้ตัวเลยรับคำ อมรินทร์รั้งตัวผู้หญิงที่ใช้ชื่อว่าภานุมาตรไว้ และยังกล่าววาจาดูถูกอีกครั้ง ถึงคุณจะผ่านผู้ชายมาหลายคน ผมก็หวังว่าคุณจะไม่แสดงพฤติกรรมคบชู้นะครับ ผมกลัวข่าวจะมองครอบครัวพวกเราไม่ดี มันอาจมีผลต่อธุรกิจของผมด้วย ผกาฤกษ์หมดความอดทนเลยตบหน้าอมรินทร์เข้าอย่างจัง คุณเลิกหยาบคายและเลิกดูถูกฉันเสียทีเถอะ เพราะขนาดคุณเองก็ยังควงซินดี้ไปไหนมาไหนต่อหน้าแวดวงสังคม ฉันว่าพวกเขาก็คงไม่ถือสาเรื่องอะไรทำนองนี้ละมั้ง อมรินทร์โกรธที่โดนตบ ได้ดึงผกายฤกษ์เข้าไปจูบ ผกายฤกษ์พยายามดิ้นสุดชีวิต แต่อมรินทร์กลับมีแรงมหาศาล ทั้งสองจูบกันเนิ่นนาน จนกระทั่งอมรินทร์เป็นฝ่ายหยุดจูบเอง พอผกายฤกษ์เริ่มตั้งสติได้ เธอจึงรีบตบอมรินทร์อีกครั้ง แต่แรงกว่าเดิม แล้วรีบวิ่งหนีไปที่ห้องนอนของตัวเองทันที อมรินทร์จึงใช้มือจับไปที่แก้มที่โดนตบ และตอนนี้เขาเริ่มสำนึกได้ว่าเขาทำกับเธอรุนแรงเกินไป อยากจะพูดขอโทษแต่ไม่ทันเสียแล้ว และในขณะที่เขาจูบเธอนั้น เขารู้สึกว่าเขาคุ้นเคยกับผู้หญิงคนนี้ และรู้สึกว่าเธอเป็นของเขา